ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยก็มีกิจกรรมอันที่หนึ่งก็คืออบรมให้ความรู้แก่อาสาสมัครปศุสัตว์ก็คือดึงอสมซึ่งมีความรู้พื้นฐานอยู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาเพิ่มเติมการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าควรจะทำยังไงอะไรต่างๆพวกนั้นนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือเมื่อเราดำเนินการเรื่องนี้ไปแล้วก็ฉีดวัคซีนซะเลยการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ใช่แค่นี้ที่นี่ที่เดียววันนี้เป็นวันแรกนะครับหลังจากนั้นก็จะไปที่วัดกระทู้คือเราอยากจะเอาหน่วยไปใกล้ๆประชาชนซะมากกว่านะครับอย่างวัดกระทู้ต่อมาก็จะเป็นโรงเรียนบ้านไม้เรียบศาลเจ้ากระทุ่งทองวัดเกตโฮอะไรพวกนี้ก็มาเกินเป้าหมายที่เราวางไว้เช่นเราตั้งว่าวันหนึ่งเราควรจะฉีดวัคซีนสักประมาณห้าสิบ หกสิบอะไรเงี้ย บางวันก็มาเกินนะอาจจะถึงเป็นร้อยนี่ก็กิจกรรมหลักๆเราจะวันนี้อย่างเงี้ยนะครับเครือข่ายในเชิงการให้บริการก็จะมีของเทศบาลก็จะเป็นตัวเชื่อมนะครับเราจะมีปศุสัตว์จังหวัดพยายามที่จะให้ความรู้เพราะว่าองค์ความรู้หลักๆเขาอยู่ที่ปศุสัตว์จังหวัดและจะมีอีกองค์กรหนึ่งซึ่ง ไม่กล่าวถึงจะไม่ได้เลยต้องเป็นที่น่าประทับใจมากก็คือองค์กร มูลนิธิสุนัขในซอยหรือว่าซอยดอกเขามีสัตวแพทย์เข้ามาช่วยเหลือเราตลอดเวลานี่คือข่ายการให้บริการนะครับคงมีหน่วยงานหลักสามหน่วยโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยวัคซีนที่ป้องกันโรคในสัตว์เลี้ยงเนี่ย ราคาไม่แพงฮะเราก็ผลิตได้แล้วก็ถ้าฉีดเข้าไปแล้วก็สัตว์ต่างๆมันก็ดีอย่างก็ไม่ค่อยแพ้ แล้วถ้าแพ้ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นเมื่อฉีดวัคซีนทุกๆปีหรือตามอายุเขาสามเดือนหกเดือนแล้วก็ต่อไปก็ปีละครั้งพอหลังจากนั้นก็เขาจะมีภูมิคุ้มกันโรคแล้วกระตุ้นทุกปี พอกระตุ้นภูมิคุ้มกันเขามีพอเขามีเขาก็ไม่เป็นโรคแล้วก็เมื่อสัมผัสกับคนคนก็ไม่เป็นแล้วถ้าไปป้องกันในคนเนี่ยเรื่องใหญ่มากแพงมากนะวัคซีนที่ป้องกันในคนเนี่ยเป็น หลักหมื่นนะในสัตว์นี่แค่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองยังได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ผลดีก็คือมีภูมิคุ้มกันและภูมิคุ้มกันนั้นมันสามารถจะตัดวงจร ของการเกิดโรคมาที่คนได้ทันทีขอเชิญพี่น้องชาวกระทู้เราจะมีการทำหมัน สัตว์เลี้ยงนะครับ ประมาณสามเดือน ตั้งหน่วยที่นี่เลยนะครับตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎาคมยังไม่ได้กำหนดวันแต่ว่าวันหนึ่ง เราจะทำหมันได้ประมาณสัก ไม่น้อยกว่าสามสิบนะมีสัตวแพทย์ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะมีจากมูลนิธิสุนัขในซอยกับสัตวแพทย์จากปศุสัตว์จังหวัดนะครับเขาก็จะมาช่วยเราซึ่งที่นี่เนี่ยเขาเอง ทั้งสองสามหน่วยงานที่จะมาช่วยเรานี่เขาบอกว่าที่นี่จะเหมาะสม เพราะว่าหนึ่งได้ปรับอากาศเล็กน้อย เพราะว่าถ้าไปทำบางแห่งก็ทำในเต็นท์ร้อนจัดก็ทำให้สุนัขหรือสัตว์เลี้ยงของเขาเนี่ยอาจจะไม่สบายแล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้ ตรงนี้ประชาชนควรให้ความสนใจแล้วก็อย่าให้เขามานั่งรอเปล่าๆนะครับทั้งฉีดวัคซีนก็ห้าวันที่จะถึงนี้เราจะไปตามบ้าน แต่ว่าสำหรับ ทำหมันนี่เราจะย้ายหน่วยค่อนข้างจะยาก เพราะว่าต้องเซตเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเตียงโต๊ะสำหรับทำหมันอะไรพวกนี้ ต้องกระจายไปทั่วเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตใช้ที่นี่เป็นตลอดนะครับ